สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ วันนี้ก็มีข่าวเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย มีทั้งเรื่องข่าวลือหรือว่าข่าวที่มีความเป็นไปได้ ก็เดี๋ยวติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับในช่วงของ Blues Today ครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Leo ครับ Leo รวมกันมันกว่านะครับฝากเพื่อนๆไปกดไลค์เพจของ Leo Thailand กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรวมถึงกิจกรรมดีๆที่เรานำมาฝากกันนะครับอ่ะก็ไปว่าถึงสื่อ tier หนึ่งอย่างเดวิดออนสตีนครับรายงานก่อนเลยครับบอกว่าเอนโซ มาเรสกาเนี่ยถูกมองว่าเป็นกุนซือที่ถูกประเมินไว้สูงมากจากฝ่ายบริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะที่การอำลาทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาในช่วงซัมเมอร์นี้ยังถือมีความเป็นไปได้ที่ยังไม่แน่นอนในเวลานี้นะครับก็ยังไม่ชัวร์นะว่าเป๊ปจะอำลาทีมหรือเปล่าแต่ว่าแมนซิตี้ก็ประเมินมาเรสกาไว้สูงมากขณะเดียวกันมีเรื่องของนิโคลัสแจ็กสันครับโรมาโน่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับโรมาโน่บอกว่าเงื่อนไขบังคับซื้อขาดจะไม่เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วเชลซีจะมองหาทางออกแบบอื่นครับเพราะระหว่างแจ็คสันกับเชลซีเรื่องราวนี้สิ้นสุดลงแล้วผมไม่เห็นโอกาสใดๆที่เชลซีกับแจ็คสันจะเปลี่ยนความสัมพันธ์และเดินหน้าต่อด้วยกันได้พูดง่ายๆว่าแจ็คสันเนี่ยไปแน่นอนครับอยู่ที่ว่าจะไปบาเยิร์นหรือจะไปทีมอื่นเท่านั้นเองขณะเดียวกันครับกองหน้าดาวรุ่งอย่างชิมเมฮูก้านะครับกองหน้าจากอะคาเดมี่ของเชลซีต้องการโอกาสในการลงเล่นฟุตบอลที่มากขึ้นในอนาคตอันใกล้เขาเปิดรับความเป็นไปได้ในการย้ายแบบยืมตัวช่วงเดือนมกราคมโดยเชลซีเนี่ยยังมองในแง่บวกเกี่ยวกับการพัฒนาของนักเตะรายนี้และยอมรับว่าเจ้าตัวใกล้ที่จะก้าวสู่การแข่งขันฟุตบอลระดับทีมชุดใหญ่นะครับขณะเดียวกันนะฮะสื่อในเบลเยียมครับอันนี้ตีไว้ลือครับบอกว่าเชลซีกำลังเดินหน้าอย่างจริงจังในการคว้าตัววิกเตอร์โรเก้จากพาลเมรัสครับคนนี้ก็เคยเป็นอดีตเพื่อนของอังเดรซานโตสก็ยังเป็นอยู่แหละก็คือบราซิลชุด ยู ยี่สิบ มีช่วงหนึ่งที่มาเล่นบาซ่าอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปนะครับจริงๆผมเชียร์นะอยากให้ได้กองหน้าคนนี้นะฮะขณะเดียวกันก็คอร์ออฟไซด์รายงานครับก็ตีไว้เป็นลือนะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยอาจยื่นข้อเสนอประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรให้กับลิวพิจารณาในเดือนมกราคมเพื่อดึงตัวอายุบบูอัดดี้ครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัยสิบแปดปีที่ถูกมองว่าเป็นมิดฟิลด์พรสวรรค์ที่สุดของรุ่นเชลซีต้องการเซ็นสัญญาถาวรครับจากนั้นจะปล่อยยืมไปให้ทีมในเครืออย่างสตราบูกพัฒนาฝีเท้าต่อไปนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะแต่ใครที่เล่นฟุตบอลเมเนเจอร์น่าจะคุ้นนะครับเด็กในเกมนี้เก่งมากนะฮะอายุบูอัดดี้นะครับขณะเดียวกัน account ของเชลซีรายงานบอกว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสมีความสำคัญกับเรามากในจังหวะครองบอลการเคลื่อนที่และความเข้าใจในบทบาทของเขาแตกต่างจากคนอื่นๆอย่างชัดเจนซึ่งน่าเสียดายที่ในทีมเราไม่มีใครสามารถทดแทนเขาได้ในแบบเดียวกัน เรารู้สึกได้ทันทีเมื่อเขาไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงเหมือนอย่างในครึ่งแรกของเกมเมื่อวานไม่ว่าเราจะเล่นโดยไม่มีเขาไม่ได้ครับแต่มันทำให้เราจำเป็นต้องมีการปรับแท็กติก ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของจอห์นเทอร์รี่ครับออกมาบอกว่าผลงานของริชเจมส์เนี่ยยอดเยี่ยมมากเช่นกันครับยิงประตูได้ด้วยแล้วก็มีจังหวะเข้าสกัดสำคัญผมคิดว่าน่าจะนาที แปดสิบเจ็ด ที่เขาวิ่งกลับมาช่วยเกมรับเซฟทีมจากการเสียประตูได้แบบสุดยอดจริงๆสำหรับริชเจมส์ ขณะเดียวกันนะครับมีบทสัมภาษณ์ของคีธวิทเนสครับอดีต ซี อี โอ ของเอเวอร์ตันแอสตันวิลล่าและอาเบอร์ดีนครับพูดถึงสถานการณ์ของมูริโลกองหลังของฟอเรสต์เขาบอกว่าผมคิดว่าราคาของเขาน่าจะอยู่แถวๆห้าสิบล้านปอนด์ครับนั่นคือระดับที่ผมประเมินเอาไว้และน่าจะเป็นราคาสูงที่สุดที่ฟอเรสต์จะเรียกได้ ผมคาดว่าสุดท้ายดีลอาจจะออกมาที่ประมาณสี่สิบล้านปอนด์บวก add-on แต่ผมคิดว่าฟอเรสต์จะตั้งให้ใกล้กับห้าสิบล้านปอนด์มากกว่าผมไม่รู้ว่ามีเงื่อนไขฉีกสัญญาหรือไม่ครับแต่ถ้ามีเนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงเลขสี่ไปปลายเป็นอย่างน้อยดังนั้นผมมองว่าเขาน่าจะย้ายทีมที่ระดับราคาประมาณนี้แต่ Forest ไม่ใช่สโมสรที่จะขายนักเตะง่ายๆพวกเขากำลังพยายามสร้างบางอย่างอยู่และผลงานช่วงหลังก็เพิ่มความมั่นใจให้กับเขาดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า Forest จะพยายามรั้งตัวเขาเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับก็มูริโลเนี่ย เป็นเป้าหมายของเชลซีมาโดยตลอดนะครับก็เดี๋ยวรอดูซัมเมอร์จะทุ่มหรือเปล่าขณะเดียวกันครับก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเมื่อวานนี้มีการยืนยันว่าเชลซีเนี่ยนะฮะทางอักเซลดีซาซี่เนี่ยจะย้ายออกจากเชลซีในเดือนมกราคมครับโดยมีหลายสโมสรที่จับตาดูความเป็นไปได้ในตัวของอักเซลดีซาซี่นะครับไปแน่นะฮะสำหรับดีซาซี่นะครับขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่อยู่แป๊บหนึ่งแต่เอามาซ้อมเพื่อเรียกความฟิตเท่านั้นเองขณะที่แกรมไบลี่ครับตีไว้เป็นลือครับบอกว่าเชลซีพร้อมที่จะหันมาให้ความสนใจในตัวคอนสแตนตินอสคาเรซาสครับกองกลางดาวรุ่งของกรีซครับ ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับซึ่งเจ้าหนูรายนี้เนี่ยเล่นกับทีมเก๊งในลีกเบลเยียมนะครับแต่ก็อยากให้ตีไว้เป็นลือก่อนเพราะว่าไม่ใช่สื่อหลักที่รายงานนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ นะครับก็ไอ้เจ้าหนูคอนสแตนตินอส คาเรคาเรซัสเนี่ยอันนี้เนี่ยอายุ สิบแปด ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นทีมทอล์กอีกเจ้าหนึ่งที่รายงานด้วยซึ่งผมก็มองว่าโอกาสที่จะเป็นข่าวลือเนี่ยสูงมากส่วนเมื่อวานนี้ต้องชื่นชมผลงานของเชลซีใน ทีมหญิงนะครับที่โอ้โหถล่มลิเวอร์พูลขาดลอยนะครับเก้าประตูต่อหนึ่งนะฮะผลงานยอดเยี่ยมมากสำหรับทีมเชลซีทีมหญิงนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะฮะก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเรื่องอิซักหน่อยนะครับดาวิดออนสตีนครับออกมารายงานอาการบาดเจ็บเขาบอกว่าอเล็กซานเดอร์อิซักมีอาการเหมือนกับ น่าจะขาหักนะครับโดยเกรงว่ากระดูกด้านซ้ายอาจจะแตกและอาจจะต้องพักรักษาตัวหลายเดือนนะครับนี่คืออาการบาดเจ็บของทางอเล็กซานเดอร์อิซักซึ่งถือว่าค่อนข้างจะโชคร้ายนะครับปีนี้ก็แทบจะไม่ได้เล่นเลยส่วนข่าวซื้อขายอื่นเพิ่มเติมนะครับก็ เดวิดออนสตีนรายงานเรื่องของสเปอร์ครับที่แสดงความสนใจในตัวอองตวนเซเมนโยและพร้อมเสนอค่าเหนื่อยที่คุ้มค่าให้กับนักเตะ นะครับโดย นะพยายามที่จะเอาชนะแมนยูไนเต็ดแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ได้พยายามที่จะคว้าตัวอองตวนเซเมโยอย่างจริงจังเท่าไหร่นะครับ ที่เหลือก็ดูแล้วข่าวอื่นๆดูแล้วไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะครับอาจจะค่อนข้างจะเงียบเหมือนกันสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะเอามีวิลล่าสนใจมาร์คอังเดรแตสเตเกนนะเดี๋ยวรอดูว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเดี๋ยวมีข่าวอะไรเพิ่มเติมก็ไปอัปเดตกันได้ที่ Facebook Fanpage ของปาล์มสามบาทห้าบาทครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ